มีเนื้อธาตุที่สมบูรณ์ มันจะซึมซับองค์ความรู้ได้เร็วมาก ฟึบ โหลดแป๊บเดียวเต็มแล้วข้อมูล สปีดของมันจะเร็วมาก จิตเราก็เช่นเดียวกัน คุณลักษณะแห่งจิตเราถูกหล่อหลอมมาในลักษณะใด เป็นอุปนิสัยแห่งจิตที่ตั้งสัจธาตุมาแบบใดล่ะ นั่นแหละสปีดมันจะขึ้นอยู่กับการตั้งสัจธาตุนั้น ถ้าถ้าไม่กล้าแม้แต่จะตั้งสัจจะ ชอบตั้งไปในทางฝ่ายมัวหมอง การโหลดองค์ความรู้แห่งปัญญาจะโหลดได้ช้ามาก ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจ กว่าจะเข้าใจได้ทีละหน่อย โอ้ใช้เวลานานมาก เพราะอะไร เพราะดันไปตั้งไปในฝ่ายมัวหมอง ตั้งผิดทาง นึกได้บอกเดินผิดทางเมื่อไหร่ก็โอ้โห เสียเวลา แต่ถ้าตั้งไว้ชอบ ตั้งว่าจะไม่เกิด ตั้งว่าจะตื่นรู้ ตั้งว่าจะหมั่นฟังแก่นธรรม ตั้งว่าจะน้อมตาม ตั้งว่าจะไม่เกิดอีกแล้ว